อืมอ้าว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  โดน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  ตามมากัดอยู่ใกล้ๆครับ ชนเอ้ยไอ้สงไอ้สง นี่ เป็นไง สวยครับ ใส่ข้อมือเลย โดน แดดร้อนๆช่วงนี้ต้องใช้ กระดีอย่างเดียวเล่นใต้น้ำอย่างเดียว โอเคครับมันๆครับ ช่วงนี้แดดร้อนๆนะครับผิวน้ำไม่ค่อยกัด ลองเล่นใต้น้ำดูครับ ลองใช้กระดีดู ยังไม่เคยตีเลยนะตรงนี้ไม่รู้มีกิ่งไม้เปล่า เห็นรอยเขาเพิ่งจะตัดต้นไม้ไป ไม่กล้าปล่อยตกพื้นมากเว้ย น้ำไม่ค่อยลึก อื้อหือ น่าเดินหนอนยางมากตรงเนี้ย งั้นลองกระดีดูก่อน ยินเสียงกัดในป่านะ โอ้ติด อืมอ้าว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  โดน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  ตามมากัดอยู่ใกล้ๆครับ ชนเอ้ยไอ้สงไอ้สง นี่ เป็นไง สวยครับ ใส่ข้อมือเลย โดน กระสงครับใส่สวยครับ ใส่ข้อมือเลย ช่วงนี้แดดร้อนครับตีผิวน้ำไม่ค่อยกัด ต้องเล่นใต้น้ำอย่างเดียว ตามมากัดเบาๆอ่ะจะยกเหยื่อขึ้นแล้วกัด เก็บครับตัวนี้ กัดลึกเลย นี่ สวยๆเลยครับ แดดร้อนๆช่วงนี้ต้องใช้ กระดี่อย่างเดียวเล่นใต้น้ำอย่างเดียว โอเคครับมันๆครับ สภาพหมายครับดู หน้าครับหน้าตีครับ แต่ผิวน้ำช่วงนี้กัด ยากครับ เดี๋ยวเล่นกระดี่เอา เน้นเล่นใต้น้ำเอาครับ มายังไม่เคยเข้ามาตีเลยนะใต้น้ำ เคยเล่นแต่ผิวน้ำ เออตรงกิ่งไม้ข้างหน้านี่เห็น ปลาอะไรขึ้นเยอะจังวะ โอ้ติดไม้ติดไม้ ค่อยๆเคาะดูครับ แดดร้อนๆผิวน้ำไม่เอาต้องเล่นใต้น้ำ แดดร้อนๆต้องเจอใต้น้ำ อืมโดนเอาโดนโดนครับโดน นึกว่าติดไม้มากัดตรงที่มีกิ่งไม้พอดีเลย เออปลากระสงครับ ไอ้สงไอ้สงนี่ กระสงครับ นี่ครับผลงานกระดีใต้น้ำกระสงครับแต่ไซส์นี้ตัวไม่ตัวไม่ค่อยใหญ่ เดี๋ยวตัวนี้ผมปล่อยก่อนครับ นี่ครับ แดดร้อนๆช่วงนี้ ประมาณเที่ยงครับแดดร้อนมาก ผิวน้ำปลาไม่กัดต้องเล่นใต้น้ำเอา โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ขอปล่อยก่อนเพราะว่าไซส์ยังไม่ค่อยโตอ่ะ ตอนแรกนึกว่าลากมาติดกิ่งไม้ ที่ไหนได้ไอ้สงน้อย หาไซโลอ่ะ ก็ดีเจ็ดกรัมครับ เนี่ยเมื่อกี้ยังสะดุด กิ่งไม้เลย โอ้ติดอะไรวะ สูงโอ้โหสายพันธุ์ไกลอีกอยู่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  อืม กระสงครับ ปลากระสงครับ ไซส์ ใหญ่กว่ากระป๋องแฟครับ บับเดียวเลยตัวนี้มองไม่เห็นเหยื่อด้วยครับ สุ่มวัดเอา โดนตัวเดียวปากฉีกเลยเหยื่อ เอา สายข้ามไกด์ครับ